สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะนำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้ คละกันหลายแบบนะคะ มาชมผ้าไหมสวยๆ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าก่อนใคร นะคะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้าสามตะโกนะคะ ผ้าสามตะโก สีธรรมชาตินะคะ เป็นลายขอประยุกต์นะคะลายขอประยุกต์ แบบนี้นะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ลายขอประยุกต์นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,300 บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นขอ สามตะโกสีธรรมชาตินะคะขอประยุกต์ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นขอเจ้าฟ้า ห้าตะโกโทยกดอกนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ เป็นปูมแบบนี้นะคะ ด้านบนสไลด์สีแบบนี้นะคะ เป็นขอเจ้าฟ้าค่ะ ห้าตะโกสีธรรมชาตินะคะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยารอแล้วนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,200 บาทนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีผืนนี้อาบน้ำยารอแล้วนะคะ เนื้อผ้าสวยนิ่มมากค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าลายมงคลนะคะวันนี้มาแบบผ้าลายมงคลนะคะ ลายขอเจ้าฟ้า แล้วก็ลายประตู นาคราชนะคะผืนนี้2 เมตรครึ่งนะคะเป็นผ้าสามตะโก แบบนี้ค่ะ ประตูนาคราชค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะผืนนี้ใหญ่มากนะคะเป็นสามตะโกนะคะ ลายประตูนาคราชค่ะ2 เมตรครึ่งค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 2,600 บาทนะคะผืนนี้ 2,600 บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีเนื้อผ้าสวยนะคะผืนนี้เนื้อผ้าสวยมาก ท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็นผ้าสามตะโกนะคะผืนใหญ่มากค่ะ สะบัดผ้าแรงนะคะเพราะว่าจะเก็บเข้า ไม้แขวนค่ะผืนต่อไปนะคะ ลายมงคล อีกนะคะ หน้านางสวยมากค่ะ5ตะกอโทยกดอกนะคะเม็ดพริกไทยมีหน้านางชายคุยนะคะ พญานาคสวยๆนะคะ ขาวแดงค่ะ ผืนนี้2 เมตรครึ่งนะคะ5ตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายคลุยค่ะ สวยๆค่ะ พญานาคนะคะเสริมโชคลาภอำนาจบารมีนะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,900 บาทนะคะผืนละ 3,900 บาทราคาเบามากนะคะผืนนี้ 3,900 บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปนะคะ5ตะโกโทยกดอกนะคะ สวยๆสีหวานๆนะคะยกดอกลาย ลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะนกยูงหวานๆค่ะผืนนี้ สวยมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ นกยูงสีหวานหวานผืนละ 3,500 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะนกยูงสวยมากเนื้อผ้าสวยนะคะ เนื้อผ้าสวย ผืนต่อไปนะคะนกยูงอีกผืนหนึ่ง ผืนนี้ยูงรำแพนค่ะเป็น5ตะโกนะคะ ทอยกดอก คล้ายๆลูกแก้วแต่ไม่ใช่นะคะยกดอกแบบนี้ มีหน้านางชายครุยนะคะ ยูงรำแพนแบบนี้ค่ะ นกยูงกับกระต่ายมีหน้านางชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจค่ะทักมานะคะผืนละ 3,500 บาทนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ 3,500 บาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะนกยูงอีกผืนหนึ่ง นำให้ชมอีกนะคะ สี่ตะโกโทยกดอกลายก้นหอย มีหน้านางชายครุยนะคะ โทด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ อาบน้ำยารอแล้วนะคะเนื้อผ้าหนา สวยนะคะ ผ้าสั่งทำค่ะ อยากได้นกยูงนะคะ แบบที่บ้านก็เลยให้เขามัดให้นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ สี่ตะโกโทยกดอกลายก้นหอยมีหน้านางชายครุยนะคะโทด้วยไหมบ้านผืนนี้ผืนละ 4,300 บาทราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีผืนนี้อาบน้ำยารอแล้วนะคะ ผืนต่อไปค่ะผ้าลาย มงคลสวยๆ สิงห์ค่ะ ผืนนี้2 เมตรกว่านะคะผ้าตะโกโทยกดอก มีหน้านางชายครุยนะคะ ผืนนี้เครือสีน้ำเงินนะคะผ้าสวยค่ะผ้าเหลือบสวยมากนะคะสิงก็สวยเนื้อผ้าดีนะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,500 บาทค่ะ ผืนละ 3,500 บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีสนใจผ้าไหมสวยๆทักมาค่ะ สิงตัวนี้สวยมากค่ะ ผืนต่อไปค่ะ วันนี้มาครบเลยค่ะนกยูงสิง ช้างนะคะ พญานาคนะคะ โฮลเชิง ช้างค่ะ เป็นผ้ายกดอกคล้ายลูกแก้วแต่ไม่ใช่ลูกแก้วนะคะยกดอกอีกแบบหนึ่งผ้าโทสอดริมบนล่างเป็น6ตะโกโทสอดริมบนล่างนะคะโฮลเชิงช้างสวยๆเนื้อผ้าดีมากๆนะคะ6ตะโกโทยกดอกนะคะ สอดริมบนล่างด้วยค่ะโฮลเชิงช้าง เนื้อผ้าสวยมากค่ะ ท่านใดสนใจนะคะทักมาค่ะ โฮลเชิงช้าง6ตะโกโทสดริม บนล่างนะคะผืนละ 3,400 บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆรอทุกท่านรับไป ใช้ไปดูแลไปเก็บสะสมนะคะ เพราะว่า ผ้าไหมสวยๆเกรดดีๆนะคะมีมาให้ชมเรื่อยๆแล้วก็สะสมบางท่านนะยอมรับเลยค่ะที่คุยกันไว้กับลูกค้านะคะสะสมมากกว่าที่แม่ค้านำมาเสนอขายอีกนะคะคือเก็บไปเรื่อยเห็นสวยก็เก็บยังไงก็เลือกเก็บสะสมจาก ประภา289ไปเยอะๆนะคะสนใจผ้าไหมนะคะแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ